นกกระจอกครับพ่อให้เสียงภาษาไทยด้วย Dreamship Project นั่นตัวอะไรนะนกกระจอกครับพ่อแล้วนั่นล่ะ กนกกระจอกนั่นแหละครับพ่อแล้วนน่นละ่ะมันคือนกกระจอกครับพ่อนอกกระจอกนกกระจอกนั่นตัวอะไรนะอะไรนักหนาเนี่ยพ่อต้องการอะไรผมบอกไปแล้วไงว่ามันคือนกกระจอกพ่อไม่ได้ยินเหรอพ่อจะไปไหนเนะี่ย ด,งดงังๆสวันนี้ลูกชายสุดที่รักของฉันที่เพิ่งอายุครบสามขวบเมื่อสองวันที่แล้วนั่งอยู่กับฉันในสวนมีนกกระจอกตัวหนึ่งบินมายืนอยู่ข้างๆเราลูกชายของฉันถามฉันถึง21ครั้งว่าตัวอะไรฉันตอบไปทั้ง21ครั้งว่านกกระจอก ฉันดึงเขาเข้ามากอดทุกๆครั้งที่เขาถามครั้งแล้วครั้งเล่าโดยไม่รู้สึกลำคาญแต่ฉันกลับรู้สึกรักเจ้าลูกชายตัวน้อยของฉันมากขึ้นเรื่อยๆ